โอเค
โอเคน้องบอก แป๊บนึงนะลูก ได้ไหมได้เนาะได้ไหม
ได้เนาะ
อ่ะโอเค วันนี้เป็นไงคะงานแรกในเปิดประเดิมมาที่มีคนเยอะๆอย่างนี้เลยบอก
จริง เหมือนลืม feel ออกอีเวนต์ไปนานแล้ว
เออ
ออกล่าสุดเมื่อไหร่นะ
เออเป็นไงมันเป็น feel ที่คิดถึงนะ
คิดถึงคิดถึงแล้วก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับเลอีกรอบนึงก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าหลังจากที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เหมือนแบบ เนี่ยเพิ่งกลับมาแบบเต็มๆอีกรอบนึงแล้วก็ได้เจอพิธีกรพี่ท็อปแท็บอีกอะไรเงี้ยเลยเหมือนแบบ
อ่า
reunion reunion
อย่างเมื่อกี้มีการแข่งขันที่เราแบบตอบได้ขนาดไหนสำหรับเรา
เราอ่ะ จริงๆเราไม่ได้อยากเล่นเกมขนาดนั้นแต่เราอยากกิน
อ่า
เพราะว่าแบบว่าเขาได้ชิมหลายรสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้าง
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละเป็นที่มาของรู้สึกว่า โอ้เลเขามีหลายรสชาติมากเลยอ่ะ
เออกินเพลินกินสนุกแน่นอน
กินเพลินก็เลยขอมาถุงหนึ่งมานั่งกินระหว่างที่แบบดูเขาแข่งแฟนพันเลแล้วก็นั่งกินไปด้วย
happy เลยนะ
happy ค่ะ
อันนี้ก็คือเอาเลกลับบ้านเลย
ใช่ว่าจะเอากลับแล้วก็มีรสชาติใหม่ที่อยากได้ก็คือชีสและหัวหอมคือรู้สึกว่า
อืม
ต้องอร่อยแน่ๆ
เอาไปแบ่ง
แล้วก็เมื่อกี้เจอชีสกับพริกเผาก็อร่อย หรือว่าเราอาจจะชอบชีส
อืม อืมได้มาเจอน้องนานีด้วย
ใช่เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกัน
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยร่วมงานกับนานี้มาก่อนเลย แต่ว่าเคยดู F4
อ่า
เก่ามาก
F4
แอบโก
ไม่เก่าไม่เก่านิดหน่อยนิดหน่อยนิด
ไม่เก้าอุ้ย
ดู F4 แล้วก็รู้สึกว่า
หน่อยเออวัยรุ่นวัยรุ่นเขาดูกัน
เวอร์ชันนี้ใหม่
เฮ้ยน้องคนนี้แบบน่ารักดีนะพอมาเจอก็
อ่า
โอเคเด็กน่าเอ็นดูจริงรู้สึกว่านานี้ต้องสู้เขาหน่อยนะ
เออ อืม
เขาจะสัมภาษณ์ว่าผมเพิ่งมาถึงครับนี่แบบเฮ้ยเราก็อย่าไปบอกเขาขนาดนั้นนานี้เออเหมือนเราแบบร่วมอีเวนต์เสร็จแล้วเรามาสัมภาษณ์นี่
ไป
เมื่อกี้คุณแอบชอบสกายนานี้หรือเปล่าคุณแอบอิมินา
ใช่
คุณอิมินาหรือเปล่า
สกายนานี้
อิมินาหรือเปล่าไหนลอง
โอ้คือเราเห็นว่าเขาแบบเฮ้ยคือเราก็อยู่กับสกายมานานแล้ววันหนึ่งเราเห็นว่าเฮ้ยสกายมีคู่ใหม่เป็นนานี้มันก็อยากแซวไงรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักแล้วมาเจอนานี้แบบ
อืม
ไม่อยากแกล้งแล้วนานี้ดูเป็นเด็กน่ารักเกินแบบดูเป็นเด็กสู้เราไม่ได้
ตั้งแต่เขาอิมินามาเราก็เห็นน้องชายเราเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้ไหม
เออเราเห็นไหม
สกายของเราเนี่ย
ไม่เคย
เออ
<laughs> ไม่เคยแต่ว่าก็รู้สึกว่า
เออ
นานี้ต้องแบบ ต้องสู้สกายหน่อยนะ
อืม น้องเรานี่ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องสู้เขายอมนะปกติเขาไม่ยอมให้คุณแต่เขาจะยอมนานี้นะ
เขายอมนะ
เออ คุณรู้หรือไม่
มัน feel เหมือนเพิ่งรู้ความจริง
มันเป็นอย่างนี้สินะ
เออ
<sighs> คนไม่ใช่ไง
เออ
คนไม่ใช่ทำอะไรมันก็แบบไม่เข้าตา
อืม อีกอันนึงไม่ต้องลุ้นก็คือความรักของเราตอนนี้เป็นไงคะเพิ่ง anniversary อะไร
ใช่ anniversary ไปก็เหมือนจะลงทีหน่อย เพราะว่า anniversary เสร็จปุ๊บ มันก็เป็นวันเกิดเขาอีก
อ่า
มันก็เลยค่อนข้างถี่แต่หลังจากนี้ก็ หลังจากนี้ก็จะมีวาเลนไทน์อีก
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปพักไตรมาส2 3 4 5กันอะไรแบบนั้น ค่อยไปพักแบบเดือนหลังๆ แล้วกันเนาะ
เป็นไงคะความรักมันแบบ happy